ราศีธนู พระราหูย้ายครั้งใหญ่วันที่ 30 มีนาคมปี 2565 จะส่งผลยังไงมาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนู เมื่อพระราหูย้ายครั้งใหญ่วันที่ 30 มีนาคมปี 2565 ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม คำพยากรณ์นี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีธนูเท่านั้น ชาวราศีธนูคะก็ขอให้คุณอดทนอีกนิดนึงนะคะ อดทนอีกเดือนกว่าๆเท่านั้น ดาวพระราหูจะย้ายออกจากภพอริในดวงชะตาของคุณแล้ว พอดวงดาวย้ายออกจากตำแหน่งที่เสียในดวงชะตานะคะ ก็ถือว่าปัญหาที่คุณมีจะเริ่มคลี่คลายได้มากขึ้น จะได้พ้นเคราะห์พ้นภัยกับเขาสักทีนะคะ จะมีจุดพลิกผันของชีวิต เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้แล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวพระราหูโคจรอยู่ในราศีพฤษภ นอกจากจะจรอยู่ในเรือนที่เสียแล้วนะคะ ดาวเขาก็ยังมีมาตรฐานที่เป็นนิจอีก เรียกว่าดวงดาวไม่ค่อยมีคุณภาพที่ดี ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูเลยนะคะ หลายๆคนรู้สึกเหนื่อยใจท้อใจกับคนรอบข้าง คุณต้องไปแบกรับภาระต่างๆจากคนรอบตัวมากมาย บางทีก็มีเรื่องของครอบครัวเข้ามากดดันคุณ เพราะว่าอรินะคะก็จะหมายถึงปัญหาอุปสรรคศัตรูการต่อสู้ดิ้นรน พระราหูในอริก็อาจจะหมายถึงตัวเราต้องเข้าไปแก้ปัญหาให้คนอื่นอยู่เสมอก็ได้ จะเป็นช่วงเวลาที่หลายคนนะคะ พี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดมักจะสร้างปัญหานำความเดือดร้อนมาให้กับคุณ หรือเพื่อนที่คบกันมารักกันมาสนิทกัน อยู่ดีๆก็กลายเป็นศัตรู บางคนก็อาจจะต้องเสียเพื่อนเสียคนรู้จักไป เพราะว่าในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของเงินทองก็มีนะคะ ถูกเพื่อนหลอกเอาเงินไปลงทุน บางทีก็จะมาในรูปแบบเพื่อนร่วมงานก็ได้ที่สร้างปัญหาให้กับคุณแบบไม่หยุด เอาละค่ะชาวลัคนาราศีธนู ในวันที่ 30 มีนาคมปี 2565 นี้ ดาวพระราหูจะย้ายออกจากดวงชะตาของคุณแล้วนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของปัญหาอุปสรรค ภาระต่างๆที่คุณแบกรับอยู่ ความวุ่นวายต่างๆ มันก็จะเบาบางลงไป โชคลาภจะกลับมาสู่ตัวคุณมากขึ้นนะคะ ไม่มีอะไรมาขัดขวางอีกแล้วนะคะ เพราะว่าดาวราหูย้ายรอบนี้จะย้ายเข้าไปสู่ภพปุตตะ ปุตตะก็หมายถึงสิ่งใหม่ชีวิตใหม่เส้นทางใหม่นะคะ หมายถึงความยินดี ความบันเทิง ความสนุกสนาน เมื่อดาวย้ายเข้ามาสู่ในเรื่องที่ดีกว่านะคะ ก็ถือว่าจะมีเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะคะ จะเป็นจังหวะเวลานี้ที่คุณจะได้เข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ มีเรื่องของการเดินทางเข้ามามากขึ้น ข้อดีก็คือการที่เราจะได้ยกระดับได้พัฒนาชีวิตของตัวเองนะคะ จะได้เจอเพื่อนต่างชาติ บางคนก็จะได้เจอกับกัลยาณมิตรที่เข้ามาจุดประกาย ให้คำแนะนำให้คุณอยากจะพัฒนาตัวเอง ให้ก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น หรือเพื่อนที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันไปนะคะ ถ้าหากไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่โตนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรง ก็จะกลับมาคืนดีกันได้จากนี้ไปนะคะ เรียกว่าคุณจะไม่ถูกหลอกถูกโกงอีกต่อไปแล้วนะคะ หรือถ้าหากตัวคุณกำลังลำบากเดือดร้อนคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนจากญาติพี่น้อง จากคนรอบข้างนะคะ หรือจะเป็นบุตรบริวารลูกน้องต่างๆ จะเข้ามาช่วยสนับสนุนคุณมากขึ้น และดาวราหูนะคะที่อยู่ในราศีเมษเรียกว่ามีกำลังมาก ราหูจะมีความเป็นบุญสุราฤทธิ์หมายความว่าดวงดาวจะมีกำลังที่มากขึ้น มีฤทธิ์ที่มากขึ้นนะคะ ดังนั้นคุณสมบัติของดาวราหูก็จะโดดเด่นส่งผลให้เจ้าชะตา คุณจะมีปฏิภาณมีไหวพริบที่ดีเยี่ยม มีความกล้าได้กล้าเสียนะคะ กล้าเสี่ยงในเรื่องของการลงทุน ซึ่งสิ่งที่คุณลงทุนไปนะคะ ถือว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทน ได้ผลกำไรกลับคืนมามากมาย การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างๆนั้น ตรงนี้คุณก็มีโอกาสนั้นนะคะ เนื่องจากภพปุตตะนะคะ นอกจากจะหมายถึงสิ่งใหม่นะคะ ยังหมายถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง และโดยอิทธิฤทธิ์ของดาวพระราหูนะคะ เมื่อมาอยู่ในปุตตะ เป็นบุญสุราฤทธิ์ก็แปลว่าพระราหูจะประทานความสำเร็จ ความเฮงความปังมาให้นะคะ ให้โชคให้ลาภให้กับชาวราศีธนู คุณจะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ที่จะเป็นจังหวะที่มีโอกาสถูกหวยถูกสลากกินแบ่งถูกลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เพราะว่าด้วยมุมของดวงดาวที่จตุโกณมีแรงเอื้อมไปถึงดาวคู่มิตรใหญ่ นั่นก็คือดาวเสาร์ ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีธนู แปลว่าโชคก้อนใหญ่เงินก้อนโตต่างๆ คุณก็มีโอกาสจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมปี 2565 ยาวๆไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคมปี 2566 เลยนะคะ ปุตตะคือสิ่งใหม่นะคะ ในบางคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของอาชีพก็ได้ วิธีการหาเงิน การสร้างรายได้ ถ้าใครนะคะที่กำลังตกงาน คุณจะหางานได้นะคะ จะมีงานใหม่ จะได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆมากขึ้น ส่วนคนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ จะเป็นช่วงที่มีรายได้เสริมเข้ามา มีช่องทางในการทำมาหากิน มีช่องทางนะคะ ในการที่จะหาเงิน โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการลงทุน ไม่ว่าคุณจะไปเล่นหุ้นหรือว่าซื้อกองทุนต่างๆ สิ่งเหล่านี้คุณสามารถทำได้ เพราะว่าด้วยกระแสของดาวพระราหูนะคะ ที่มาเจอกับดาวมฤตยูนี้ เรียกว่าจะได้มาแบบปุบปับกระทันหัน แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ และนอกจากนี้นะคะ คุณก็จะมีแนวคิดมีไอเดียที่จะหาเงินได้ง่ายมากกว่าเดิมด้วยนะคะหลังวันที่ 8 เมษายน ปี 2565 ดาวพฤหัสดาววาสนาของคุณ จะย้ายจากราศีกุมไปเข้าอยู่ในราศีมีน โคจรได้มาตรฐานที่เข้มแข็งนะคะ เป็นเกษตราธิบดี และยังได้ตำแหน่งที่เป็นปทุมเกณฑ์นะคะ กับดวงชะตาของคุณ ไปสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับดาวการเงินที่ได้เกณฑ์กับพระราหู ก็ยิ่งจะส่งเสริมให้เจ้าชะตานะคะ คุณจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย มีทรัพย์สมบัติที่มากขึ้น ยังไงก็ตามนะคะ อย่าลืมว่าดาวพระราหูเขาเป็นดาวบาปพระเคราะห์ นอกจากดาวพระราหูจะเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงแล้ว ในอีกความหมายยังเป็นดาวที่หมายถึงความลุ่มหลงมัวเมาด้วย ขอย้ำนะคะว่าดาวทุกๆดวงเขามีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ดังนั้นนะคะ เรื่องที่ดีก็ได้พูดถึงไปแล้วนะคะ แต่ในความหมายที่ไม่ดี ชาวลัคนาราศีธนู คุณก็จะเกิดความยุ่งยากลำบากใจในเรื่องของบุตรบริวาร ในเรื่องของลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือว่าลูกหลานของเรานะคะ อาจจะไปหลงผิดในบางเรื่องก็ได้นะคะ แต่เอาละค่ะ ราหูอยู่ในปุตตะ แปลว่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้อะไรมาแบบฟุกๆนะคะ ตรงนี้ข้อดีคือคุณมีโอกาสจะได้เก็บเกี่ยวในเรื่องของลาภผล มีโชค มีลาภ มีเส้นทางใหม่ หรือในบางคนนะคะ อาจจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน นับว่านะคะจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ชาวลัคนาราศีธนู คุณจะมีโอกาสได้ตั้งหลักสร้างตัวขึ้นมาใหม่ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ลงมือทำการเงินการทองของคุณนะคะ จะมีความมั่นคงมากขึ้น บางคนจะได้บ้านได้รถ ได้สินทรัพย์ชิ้นใหญ่นะคะ ได้ขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ ปัญหาอุปสรรค ปัญหาหนี้สินต่างๆ ดาวออกจากอริแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่ามันจะค่อยๆคลี่คลาย โอกาสครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพิเศษของชาวราศีธนู ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ